นะครับขอย้ำว่าเป็นของผ่านใช้นะครับขอย้ำนะครับว่าเป็นของผ่านใช้นะครับขึ้นอยู่กับความเร็วของเพื่อนๆนะครับในการกดในตะกร้านะครับคือจำนวนในร้านตอนนี้มีอยู่ประมาณนะครับอยู่ประมาณนะครับเก้าสิบกว่าชิ้นแล้วเท่านั้นนะครับเก้าสิบกว่าชิ้นแล้วเท่านั้นนะครับเพื่อนๆนะครับโอ้ยตอนนี้นะครับดูกันเป็นเกือบเกือบพันท่านแล้วนะครับอยู่ที่ความไวนะครับเก้าสิบชิ้นนะฮะในพันท่านที่กำลังมองมองกันอยู่เนี่ยนะในในพันท่านกำลังมองมองกันอยู่นะครับก็ขึ้นอยู่กับความไวของเพื่อนๆแล้วนะครับตีขอย้ำว่าเป็นของแท้นะครับเป็นของแท้ครับเพื่อนๆเป็นของแท้สองห้าหนึ่งเจ็ดที่ชาวบ้านเก็บกันมาแบบนี้นะครับที่ชาวบ้านเก็บกันมาแบบนี้เลยนะครับที่ชาวบ้านเก็บกันมาแบบนี้เลยนะครับตีมาบรรจุกรอบให้กับเพื่อนๆนะครับอ่าเก็บบรรจุกรอบให้เพื่อนๆนะครับตอนนี้นะครับเพื่อนๆดูกันเกือบเกือบพันพันพันท่านแล้วนะครับเกือบพันพันพันท่านแล้วนะครับอยู่ที่ความเร็วของเพื่อนๆแล้วนะครับมีอยู่เก้าสิบชิ้นนะครับโดยประมาณในร้านเท่านั้นนะครับมีอยู่เก้าสิบชิ้นนะครับประมาณในร้านเท่านั้นนะครับเพื่อนๆมีอยู่เก้าสิบชิ้นนะครับ มีเพียงเก้าสิบชิ้นนะบรรจุกรอบให้เพื่อนๆเรียบร้อยแบบนี้เป็นของแท้นะครับเก็บเงินปลายทางครับเก็บเงินปลายทางนะครับเพื่อนๆนี่ครับแบบนี้เลยครับแบบนี้เลยครับอยู่ในตะกร้าช้าไม่ได้แล้วนะครับเพื่อนๆช้าไม่ได้แล้วนะครับอยู่ในตะกร้านะครับเพื่อนๆอยู่ในตะกร้านะครับเพื่อนๆกดเป็นไหมเดี๋ยวไม่ทันนะครับ